ก็สวัสดีครับผม G Player ครับ ก็จะมาพูดถึงการบอทฟาร์มของเกม Mu Ascension ครับ คลิปนี้ผมจะใช้ตัวช่วยนะครับ เป็น Cloud Phone ครับ ที่จะทำให้เราเล่นหลายจอพร้อมกัน แล้วก็ปิดเครื่องปิดคอมได้เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นครับ เราจะต้องเซตบอทในเกมก่อนครับ วิธีการเซตบอทของเกม Mu Ascension นะครับ ให้เรามาที่รูปดาวกระจายครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงคำว่าติดตั้งหรือว่าฟันเฟืองตรงนี้เนาะกดเข้ามาเลยครับปั๊บหน้าแรกมันจะตั้งเสียงเพลงในเกมนะครับ ให้เรามาหัวข้อที่สองครับ ตั้งค่า เอ ไอ ครับช่องแรกครับจะเป็นระยะการตี monster ครับ ก็ตั้งได้ว่าเอาระยะแคบก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีถึงอยู่ที่ แปด นะครับ เป็นความกว้างของการตี monster นะครับ อันนี้ผมก็ตั้งไว้ที่ สี่ นะครับ แล้วก็ช่องต่อมาเป็นช่องกินยาอัตโนมัติครับ ก็จะมียาเลือดกับยา mana ครับ อันนี้ก็เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับว่ามันลดเหลือประมาณเท่าไหร่ แล้วก็กินยา หนึ่ง ครั้งนะครับ ช่องล่างก็คือตั้งกินยา mana นะครับ ตั้งไว้สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ละกันนะครับ ช่องต่อมาจะเป็นช่อง skill ในตัวของเราครับว่าเรามี skill ไหนบ้าง ถ้าเราจะ set skill นะครับ เราก็ใส่ไปเลย สมมุติว่า skill มังกรไฟปุ๊บ อันนี้มันก็จะใช้ skill ไฟอย่างเดียวแล้วครับ หรือเราจะติ๊กหลาย skill พร้อมกันก็ได้ครับ อันนี้ฝ่ามืออัศนีครับผมสายฟ้า อันนี้ผมบอทไว้ ผมก็จะเน้นใช้ skill วงกว้างครับ ก็จะเป็นคลื่นวิญญาณนี้เนาะ คลื่นมังกรทมิฬครับ อ่า เป็นวิญญาณดำๆแบบนี้นะครับ ฟาร์มค่อนข้างไวครับ อันนี้ผมเล่นอาชีพ magic นะครับ เล่น magic และก็ช่องต่อมาครับ ตั้งค่าการเก็บครับ ว่าเราจะเก็บเหรียญ เก็บ diamond เก็บวัสดุหรือว่าแม้แต่สีอุปกรณ์ครับ อุปกรณ์สีขาวสีฟ้า อันนี้ก็เหมือนเป็นระดับอุปกรณ์ครับ แบบว่ามี common uncommon อะไรอย่างนี้ระดับ rare นะครับ มีอุปกรณ์ขาวฟ้าเขียวแล้วก็แดงครับที่ดีที่สุดนะ เมื่อเรา set bot เสร็จแล้วครับ ทีนี้ผมจะใช้ตัวช่วยคือโปรแกรม ยู จี Phone ครับ เป็นโปรแกรมระบบ cloud นะครับ โปรแกรมนี้เราสามารถเล่นได้หลายจอพร้อมกันครับ จะ ห้า จอ สิบ จอนะครับ ก็เล่นได้แล้วมันก็ออนไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ทำให้แบบว่าเราฟาร์มบอทตลอดนะครับ และก็เวลาเราออกไปข้างนอกนะครับ เราพกมือถือไปเครื่องเดียวนะครับ เราสั่งการมันผ่านในมือถือได้เลยนะครับ ก็สามารถสั่งการได้กี่จอก็ว่าไปครับ เรามีกี่จอเราก็กดดูได้ครับ เราไปนั่งกินข้าวอยู่ร้านข้าว เราก็ดูได้ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ที่สำคัญโปรแกรมนี้ไม่กินแบตนะครับ ไม่เหมือนเราเปิดเกมอยู่ตลอดเวลา โปรแกรมนี้มันจะกินแบตน้อยเหมือนพวกเปิด ไลน์ Google Chrome แค่นี้เองครับ เดี๋ยวเรามาดูทางหน้าตาแอป ยู จี Phone นะครับว่าหน้าตาของมันเนี่ยนะครับเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ก็คือหน้าตาแอปพลิเคชัน ยู จี Phone นะครับ ซึ่งโปรแกรมหรือว่าแอปของเขาเนี่ยมีทั้งเวอร์ชันมือถือและก็บน พี ซี ด้วยนะครับ อันนี้ที่ผมเล่นอยู่ก็จะเป็น พี ซี นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็นจอที่เราเช่าอยู่นะครับ ผมก็มีอยู่ที่ หนึ่ง จอครับ แล้วถ้าเพื่อนๆกดโหลดใต้คลิปนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถทดลองเล่นฟรีได้นะครับ แบบว่าเช่าจอเบื้องต้นเนาะ ถ้าชอบเนี่ยเราก็เช่าต่อได้ครับ อ่ะเดี๋ยวลองเข้าจอไปครับ กดเปิดมาปุ๊บมันก็จะเป็นจอมือถือแบบนี้เลยครับ คล้ายๆโปรแกรม Emulator นะครับ แต่ว่ามันสามารถทำได้มากกว่านั้นครับ เพราะว่าโปรแกรมตัวนี้มันจะออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้ได้กับทุกเกมเลย เกมที่มีบอทมาให้นะครับ เรียกว่าคุ้มค่ามากครับ แล้วก็ใช้งานง่าย สมมุติว่าเราเปิดจอมาแล้วใช่ไหมครับ มันก็จะให้เราทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ เหมือนกับมือถือใหม่เลยนะครับ สำหรับเกม Mu เราก็เข้ามาที่ Google Play ครับ แล้วก็พิมพ์ตามนี้นะครับ Mu Ascension ครับ มันก็จะขึ้นให้ดาวน์โหลดครับ เราก็ดาวน์โหลดมาแล้วเราก็ลองเข้าเกมเล่นดูครับ ปึ๊บ อ่ะ แต่เข้าเกมเล่นกันครับ เราก็เข้าเกมครับ แล้วก็ทำการบอทไว้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเช่าหลายจอนะครับ ก็ทำได้พร้อมกันหลายจอเลย ตัวผมมันก็จะบอทอยู่ตรงนี้นะ สมมติว่าผมกดปิดไปเลยครับ ปิดโปรแกรมออกจอนะฟึบหรือว่าปิดคอมไปเลยนะครับ แล้วเราไปกดดูในมือถือก็ได้ หรือว่าจะกดดูที่คอมก็ได้ครับ ตัวบอทมันก็จะยังออนไลน์อยู่นะครับ นี่ครับ กดเข้าจอมาใหม่ปุ๊บมันก็ยังบอทอยู่เหมือนเดิม เปอร์เซ็นต์เลเวลเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ นี่ก็เป็นโปรแกรมน้องใหม่นะครับ มาแรงใช้งานง่ายครับ คนเลยนิยมเล่นกันเยอะนะครับ ในช่วงนี้แล้วก็ราคาของทาง ยู จี Phone เนี่ยเขาไม่ได้แพงมากครับ เลยทำให้เป็นค่ายใหม่ไฟแรงครับ เพราะว่าปกติ Cloud Phone เนี่ยราคามันจะค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็นระยะเวลาวันที่เราเหลือนะครับ อันนี้เพิ่งเปิดเช่ามาหนึ่งเดือนนะครับ ก็เลยเหลือ ยี่สิบเก้า วันครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าแนวตั้งมันแปลกๆนะครับ เราทำเป็นแนวนอนได้ครับ มันจะได้ดูง่ายขึ้นเนาะ เรามาดูแพ็กเกจกันบ้างครับ แพ็กเกจของ ยู จี Phone นะครับจะต่างกันที่สเปคครับ สเปคมือถือก็จะมีระดับ ยู วี ไอ พี ครับ จี วี ไอ พี จี วี ไอ พี สิบสอง และก็ เอส วี ไอ พี ครับ เริ่มต้นที่ ยู วี ไอ พี ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ราคาถูกที่สุดนะครับ สเปคของเครื่องนี้ก็คือเป็น Android สิบ ครับ สาม core RAM สาม กิก แล้วก็ ROM ความจุ สามสิบ กิกครับ อันนี้เขาบอกเกมที่สนับสนุนนะครับ เกมที่มีบอทนะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้ แต่ความจริงแล้วมีเกมมากมายครับที่มีบอทมีมากกว่านี้นะครับต่อมาก็คือเซิร์ฟเวอร์นะครับ ถ้าเป็นเกมที่ประเทศไทยเล่นได้นะครับ หรือว่าพวกเซิร์ฟ global เซิร์ฟเอเชียอะไรประมาณนี้ครับ ให้เลือกเป็นเซิร์ฟเวอร์สิงคโปร์ครับ ความ lag หรือว่า ping เนี่ยมันจะน้อยที่สุดครับ แต่แบบถ้าเพื่อนๆอยากเล่นเกมใหม่ก่อนใครนะครับ เกมใหม่ๆเนี่ยแรกๆมันจะยังไม่เข้าไทยครับ มันอาจจะไปเปิดที่อื่นก่อน อย่างเช่นฮ่องกงไต้หวันอะไรเงี้ยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเช่าเป็นเซิร์ฟเวอร์ของประเทศนั้นไปได้ครับ ตอนนี้ ยู วี ไอ พี ก็จะมีฮ่องกง ญี่ปุ่น เยอรมนี อเมริกาครับ ส่วนไต้หวันนี่ขายหมดแล้วนะครับ ขายดีมากครับไต้หวัน คือแบบคนเช่าเยอะนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คราคาตัว ยู วี ไอ พี ตอนนี้นะครับ เพราะว่าราคามันจะอิงจาก ยู เอส ดี เนาะ ยู เอส ดี มันก็มีราคาขึ้นราคาลงนิดหน่อยนะครับ ไม่ต่างกันมาก ตอนนี้ เก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์นะครับ อันนี้เป็นตัว สามสิบ วันนะครับ แล้วเราก็หาร สามสิบ วันครับ ดูว่าเฉลี่ยแล้วตกวันละเท่าไหร่ ถ้าเป็นตัว ยู วี ไอ พี นะครับ จะตกอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดเจ็ด บาทเท่านั้นครับ สิบเอ็ด บาทนะ ก็แนะนำเป็นตัว หนึ่ง เดือนไปเลยครับ เพราะว่าราคามันจะถูกขึ้นเยอะครับ ตัวที่ผมแนะนำที่สุดจะเป็นตัวนี้นะ เพราะว่าจะได้สเปคแรงขึ้นมาครับ ตัวนี้ Android สิบ เหมือนกันครับ เป็น สี่ core RAM สี่ กิก แล้วก็ความจุเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น หกสิบสี่ กิกเลยนะครับ เรียกว่าเผื่อในอนาคตเราอาจจะมีเกมอื่นนะครับ โหลดเข้ามาเพิ่มเติมเล่นได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเรียกว่าโดนจองเต็มหมดแล้วนะครับ คนเช่าเต็มหมดนะครับ ต้องรอเครื่องว่างนะครับ แต่สำหรับเกม Mu Ascension นะครับ ไม่ต้องกลัวครับ ใช้ของสิงคโปร์ครับ ยังว่างอยู่เนาะ เมื่อกี้ใช่ไหมครับ ยู วี พี ตกวันละ สิบเอ็ดจุดเจ็ด บาทใช่ไหมครับ เรามาดู จี วี พี นะ อ่ะหนึ่งเดือน สามร้อยแปดสิบหก บาทครับ แล้วก็หาร สามสิบ วันนะครับ ตัวนี้เพิ่มมาวันละบาท สอง บาทเองนะครับ ผมก็เลยแนะนำเป็นตัว จี วี พี ครับ มันจะคุ้มค่ากว่านะครับ ในระยะยาวเนาะคำนวณเล่นๆไหมคำนวณแบบเป็นโปรหนึ่งปีเล่นๆนะครับ หนึ่งปี สองพันแปดร้อย ครับ เหมือนจะแพงนะ แต่ว่าอย่าลืมว่ามัน หนึ่ง ปีนะครับ เราคูณไปเลยครับ สามร้อยหกสิบห้า วัน จะตกอยู่ที่ประมาณวันละ เจ็ดจุดเจ็ด บาทเท่านั้นนะครับ เจ็ดแปด บาทเองนะครับ ถ้าซื้อเป็นปีไปเลยทีเดียวแบบลงทุนยาวๆนะครับ ในอนาคตมีเกมเปิดใหม่เราก็ใช้ได้ครับ เพราะว่าเกมสมัยใหม่เดี๋ยวนี้มันก็มีบอททั้งนั้นเลยนะ ถ้ายิ่งเป็นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ หรือว่า Idle อะไรพวกเนี้ยเนาะ เกมใหม่ๆเขาพยายามทำให้แบบคนที่มีเวลาน้อยเล่นได้ครับ ประมาณนี้ครับ ต่อมาในส่วนของ จี วี พี สิบสอง เนี่ยนะครับ ในส่วนนี้สเปคจะเหมือนกับ จี วี พี ครับ แต่จะต่างกันตรงที่เวอร์ชัน Android เนี่ยจะเป็นเวอร์ชันสิบสอง ครับเพื่อนๆ สำหรับราคาก็ไม่ค่อยต่างกันมากเท่าไหร่ครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับเป็นตัว เอส วี พี เรียกว่าเป็นตัวเรือธงของเขาครับ ตัวนี้จะเป็น Android สิบ แปด Core สิบหก กิก แล้วก็ความจุ สองร้อย กิกครับ สเปคตัวนี้มันจะประมาณ Xiaomi สิบสี่ Pro ครับ ถ้าเพื่อนๆเช่าตัวนี้ก็จะได้สเปคตัวนี้เลยครับ และถ้าเพื่อนๆเกิดปัญหาในระหว่างการเช่าจอนะครับ เพื่อนๆสามารถกดเปลี่ยนเครื่องหรือว่าเปลี่ยนจอได้เลยครับ ทำได้เองนะครับ โดยที่ไม่ต้องติดต่อแอดมินเลยครับ อันดับแรกนะครับ ให้กดตรง สาม ปุ่มตรงจอของเราครับ จากนั้นเลือกข้อการเปลี่ยนอุปกรณ์ครับ เมื่อเลือกเสร็จแล้วครับ มันจะมาโผล่หน้านี้ครับ ให้เราเลือกเซิร์ฟเวอร์เครื่องใหม่นะครับ ที่เราจะทำการเปลี่ยนจอเนาะ แล้วก็ในหัวข้อต่อมาเขาจะให้ใส่เหตุผลนะครับ เราก็ใส่เหตุผลไปก็จะมีในส่วนของ ping สูงมาก เปิดจอไม่ได้ เล่นเกมไม่ได้นะครับ เราก็ใส่เหตุผลของเราไปครับ จากนั้นก็สามารถทำการเปลี่ยนจอได้เลยครับเพื่อนๆ ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ทั้งทางแอป ยู จี Phone ที่จะได้เช่าจอฟรีไปเลยครับ เพียงกดใต้คลิปนี้ครับ และก็ทางเกม Mu Ascension นะครับ ลิงก์โหลดก็จะอยู่ใต้คลิปนี้เหมือนกันครับ ก็เป็นเกมแบบบอทฟาร์มสบายๆสนุกนะครับ แถมในกลุ่มซื้อขายผมก็ยังเห็นมีคนขายของกันนะครับ แล้วก็ขายเป็นตัวละคร ไอ ดี ด้วยครับ เดี๋ยวเกมนี้ผมจะ stream นะครับ เจอกันน่าจะวันพรุ่งนี้ครับ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตาม วันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีครับ